GDH เปิดตัวอ้ายคนหล่อลวง สุดปังณเดชน์ใบเฟิร์นนำทีมเต้น พี่ไม่หล่อลวง GDH แถลงข่าวเปิดตัวอย่างสุดปังวันก่อนสำหรับภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้อ้ายคนหล่อลวง ณ คอเทียแกลเลอรี่ชั้น M ศูนย์การค้า DM คอเทียโดยค่ายหนัง GDH ภายในงานคึกคักมีผู้บริหารโปรดิวเซอร์ผู้กำกับและเหล่านักแสดงของเรื่อง พร้อมใจกันตบเท้าร่วมงาน เริ่มด้วยการพูดคุยกับ 2 โปรดิวเซอร์มือฉมังเก้งจิระมริกุล วันฤดีพงษ์และผู้กำกับเมฆธนาธรถึงที่มาที่ไปของหนัง โดยมีอุ้มขจรกิจ พ้นภัย รับหน้าที่เป็นพิธีกร จากนั้นเหล่านักแสดงนำทีมโดยณเดชน์คูกิมิยะและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์ร่วมด้วยแบงค์ธิติมหาโยธารักษ์แหม่มคัทริยาแม็กอินทอชและเผือกพงศธรจงวิลาศออกมาพูดคุยพร้อมกับปล่อยมุกกันอย่างสนุกสนาน งานนี้ณเดชน์โชว์ความสามารถพิเศษของ Tower ตัวละครในหนังด้วยการอ่านปากคนรู้ใจที่สุดใกล้ตัวที่สุด ซึ่งจะเป็นใครไม่ได้นอกจากพี่เอสุภชัย ซึ่งผู้จัดการส่วนตัวเรียกว่าฮากันทั้งงาน นอกจากนี้ยังมีมิวสิกวิดีโอเพลงพี่ไม่หล่อลวง เพลงประกอบภาพยนตร์อ้ายคนหล่อลวง ที่ได้ซุปสตาร์ระดับโลกแบมแบม GOT7 ร่วมแสดงมาให้ได้ชมกันเป็นครั้งแรก มีนักแสดงแก๊งต้มตุ๋นออกมาเซอร์ไพรส์ผู้ชม โชว์ท่าเต้นสุดน่ารักพี่ไม่หล่อลวงสร้างความประทับใจเป็นอย่างมากให้กับผู้ชมและแฟนๆ ปิดท้ายงานด้วยการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนำทีมโดยผู้บริหาร GDH จีน่า โอสถาสิน จิระมาริกุล ร่วมด้วยนักแสดงณเดชน์คูกิมิยะ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แบงค์ธิติ แหม่มคัทริยา เผือกพงศธร และลูกค้าใจดีที่มาร่วมงาน ก็รอติดตามผลงานภาพยนตร์หนังเรื่องใหม่ของพี่ณเดชน์คูกิมิยะและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะคะ และร่วมด้วยพี่เผือก ความฮาจะบังเกิดถ้าพี่เผือกอยู่ แอดถึงกับลิ้นพันกันเลยทีเดียว ก็แค่ชื่อเรื่องก็ลิ้นเกือบพันละค่ะ อ้ายคนหล่อลวง จริงๆ น่าจะเป็นอ้ายคนหลอกลวงเนาะแต่จริงๆ เขาอาจจะทำให้มันพ้องเสียงเฉยๆว่าหล่อลวง ไม่ใช่หลอกลวงนะ จะรอติดตามชมผลงานนะคะ สู้ๆค่ะ